เมื่อวานมีคนขอนะครับ บทกลอนนะครับ วันนี้ลุงหยกก็จะมาจัดบทกลอนวิธีหาเงินให้ได้เยอะๆนะครับ เอาฟัง อยากจะรวยด้วยเงิน 320 ลุงหยกมีวิธีมาเล่าขาน ตั้งใจฟังให้ดีฟังไม่นาน เป็นตำนานแน่ๆแค่ฟังลุง ทำงานให้ได้เงิน 320 เงินที่ได้จำนวนนี้เก็บใส่ถุง ต่อจากนี้ให้พวกเอ็งทำตามลุง ให้เรามุ่งไปที่โต๊ะสนุกเอ้ยเฮ้ เมื่อวานนะครับจะเล่าให้ฟัง โอ้โหทำงานทั้งวัน ได้เงินแค่320นะอีทีนี้มันก็ไม่ไหวแล้วเราก็คิดว่าโอ้โหมันได้น้อยอะ ปรึกษากันเลยว่าจะทำยังไงไอ้คิว เต้ทำไงดีวะ บอกว่าด้วยฝีมือของลุงหยกนะครับมันต้องออกเดินสาย จากเงิน320นะครับมันก็จะกลายเป็น 1,000 2,000 3,000 เป็นไปได้นะเราก็ปรึกษากันแล้วอีทีนี้ ว้าวุ่นเลยเราเห็นควรละไป จัดการนะครับมีคนมาเล่นสนุกด้วยเราก็ฉะเลยเมื่อเย็นใครทันดูไลฟ์สดหรือเปล่านะผลเป็นยังไงนะใครทันดูหรือเปล่าจากเงินที่เรามี320นะครับเล่นเม็ดละ1ใบเขียวเป็นยังไง เนี่ยวิธีการ นะครับทำเงินให้ได้เยอะๆต้องทำตามลุงนะครับคือแบบบางทีเงินแค่320มันจะกลายเป็น 1,000 2,000 ได้นะครับเป็น 1,000 2,000 ได้นะไม่ต้องไปเหนื่อยมากนะครับการลงทุนนะ ถ้าเราไม่ยอมลงทุนไม่กล้าลงทุนเลยเอาละเป็นลูกน้องเขาอยู่อย่างนั้นนะมันต้องกล้าลงทุนมันต้องกล้าเสี่ยงดูลุงหยกเป็นตัวอย่างเมื่อวานเป็นยังไงใครดูไลฟ์สดจะรู้ฝีมือมันจัดจ้าน นะ ไม่คุยละนะใครอยากรวยทำตามลุงนะครับมุ่งไปที่โต๊ะสนุกแล้วจัดเลยนะเม็ดละอยากได้มากเม็ดละ100นะใครอยากได้มากให้เม็ด100เลยนะใครอยากได้น้อยเม็ดละ20เหมือนลุงนะครับ